สถานีวิทยุเสียงสันติ ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ ตัฟซีรอัลกุรอาน โดยอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا <clears throat> ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم <clears throat> نبيا اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجزام ومن سيء الأسقام أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสงบสุขความสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบกับพี่น้องทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมรายการตัฟซีรุลกุรอานทางเสียงสันติแห่งนี้นะครับอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้องครับขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ได้ทำให้พวกเรามีชีวิตมีลมหายใจมีสติสัมปชัญญะในการที่จะเรียนรู้และก็ศึกษาเรื่องราวต่างๆที่เป็นจุดประสงค์เป็นเป้าหมายเป็นดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องครับ อัลฮัมดุลิลลาห์นี่คือสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ความเมตตาความโปรดปรานกับผมเองแล้วก็พี่น้องทุกๆท่านที่ติดตามรับชมรายการนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นะ <coughs> บอกสิ่งที่พระองค์ทรงประสงค์เอาไว้ในคัมภีร์ของพระองค์นะครับทุกอย่างทุกเรื่องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประสงค์อยากจะให้บ่าวของพระองค์เป็นอย่างไรเนี่ยอัลลอฮฺก็บอกเอาไว้และอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เตือนบ่าวของพระองค์อย่างไรเนี่ยนะครับใครที่มีพฤติกรรมคนที่มีคุณธรรมความดีจะได้รับกับสิ่งใดอัลลอฮฺก็บอกเอาไว้แล้วก็ใครที่มีความประพฤติที่ไม่ดีอัลลอฮฺก็เตือนเอาไว้นะครับดังนั้นพี่น้องครับในหลักการของศาสนาอิสลามนี่ผมเคยบอกกับท่านพี่น้องแล้วนะครับว่า เรื่องราวของอิสลามเนี่ยไม่ยากแล้วก็มีไม่เยอะนะครับมีอยู่2เรื่องหลักๆนั่นเองจุดประสงค์และการดำรงชีวิตของมุสลิมทุกๆคนผู้ศรัทธาเนี่ยนะครับมีอยู่2เรื่องใหญ่ๆ1คือปฏิบัติตามคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา2คือออกห่างจากสิ่งที่เป็นคำสั่งห้ามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาปฏิบัติในสิ่งที่อัลลอฮฺใช้แล้วก็ออกห่างจากสิ่งที่อัลลอฮฺห้ามนะครับนี่คือหลักๆใหญ่ๆในอัลกุรอานที่พูดเอาไว้ในหลายๆเรื่องในหลายๆบริบทนั้นจุดประสงค์อยู่ตรงนี้แหละครับเพื่ออะไรเพื่อตอบสนองคำบัญชาของอัลลอฮฺเพื่อที่จะเป็นการปฏิบัติและสร้างนะความใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาด้วยกับการออกห่างจากสิ่งที่พระองค์ทรงห้ามนั่นเองดังนั้นพี่น้องครับจะว่าง่ายก็ง่ายแต่จะว่ายากก็ยากเช่นเดียวกันนะครับเพราะเรื่องราวของอีหม่านการศรัทธานั้นมันมีเพิ่มมันมีลดดังนั้นนะครับมนุษย์ทุกคนอาจจะ วันหนึ่งอาจจะปฏิบัติสิ่งที่เป็นอามันอิบาดะห์เชื่อฟังต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อย่างมากมายแต่พอมาอีกวันหนึ่งอาจจะเป็นบุคคลที่เบาความกับสิ่งต่างๆที่เป็นคำสั่งใช้ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันเนื่องมาจากอีหม่านนั่นแหละครับดังนั้นพี่น้องจะต้องเรียนรู้แล้วก็ศึกษาวิธีในการที่จะบ่มเพาะอีหม่านของท่านพี่น้องนะครับให้อยู่คงที่เสมอต้นเสมอปลายนะครับดังนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เรานะครับได้จากการเรียนรู้อายะห์อัลกุรอานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในครั้งที่แล้วนะครับเราก็ได้พูดถึงสิ่งต่างๆที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เกิดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นนรกไม่ว่าจะเป็นสวรรค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะนำมันมาให้อยู่ใกล้กับบรรดามวลมนุษยชาติเพื่อที่จะให้เขาได้รู้นะครับเพื่อที่จะได้เป็นคำตอบนะครับเหมือนกับที่เราได้เรียนกันไปในอายะห์ที่แล้วนะครับอาลิมัตนัฟซุมมากัดดัมขอมาอัฟครับอาลิมัตนัฟซุมมาอัฮดอรัตอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ชัดเจนเลยเมื่อสวรรค์ได้ถูกนำมาให้ใกล้เนี่ยพี่น้องครับครั้งที่แล้วที่เราเรียนกันไปนะครับนักวิชาการก็บอกว่า ถูกนำมาให้ใกล้ตรงนี้เนี่ยพี่น้องครับเพื่อที่จะเป็นคำตอบนะให้ได้รู้นะครับว่าเมื่ออะไรก็แล้วแต่สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งใช้เรื่องหนึ่งเรื่องใดแล้วก็สิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสั่งห้ามเรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยนะครับมนุษย์ที่ปฏิบัติสิ่งใดก็แล้วแต่จะเป็นคำสั่งใช้หรือจะเป็นคำสั่งห้ามเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอิซาวะกะอัตฮาซิฮิลอุมูรฮีนะอิซินตะละมุกุลลุนัฟซินมาอามิลัตวะอุฮดิรซาลิกะละฮาหมายถึงอะไรครับมนุษย์จะได้เห็นจะได้รู้สิ่งต่างๆที่เขาได้เคยปฏิบัติมาในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอันหนึ่งอันใดก็ตามเช่นเดียวกับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้กล่าวเอาไว้ ในนะครับอีกบางโองการนะครับในซูเราะห์อาลีอิมรอนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งโองการที่30ของซูเราะห์อาลีอิมรอนนักวิชาการมุฟัสซิรีนได้หยิบยกอายะห์อัลกุรอานโองการอาลีอิมรอนเนี่ยนะครับมาอธิบายนะครับอธิบายโองการที่บอกว่าอาลิมัตนับซุมมาอัฮดอรัตตรงนี้เองมนุษย์จะได้เห็นสิ่งที่เขาได้ปฏิบัติเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นคำสั่งใช้หรือจะเป็นคำสั่งห้ามเป็นคำตอบได้อย่างดีทีเดียวว่าเขานั้นได้เคยกระทำอะไรอะไรเอาไว้ได้นักวิชาการหยิบยกอายะห์อัลกุรอานโองการนี้ครับเยามะตาจิดุกุล เยามะ ตาจิดุกุลลุนัฟซิมมาอามิลัตมินค็อยรินมุฮดะรอ วะมาอามิลัตมินซูอิน ตะวัดดุลาอันนะบัยนะฮา วะบัยนะฮูอามา ดัมบะอีดา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับในซูเราะห์อาลีอิมรอนเพื่อที่จะเป็นการบ่งบอกให้ได้รู้นะครับว่าสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้เนี่ย มันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรนะครับกับอายะห์อัลกุรอานกับโองการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับในโองการที่30ของซูเราะห์อาลีอิมรอนพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้หยิบยกมาเพื่อที่จะเป็นการบอกกล่าวให้ได้รู้ว่าสิ่งต่างๆที่มนุษย์ได้กระทำสิ่งต่างๆที่มนุษย์ได้ขนขวายเอาไว้ในขณะที่เขายังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะเยามาตาจิดุกุลลุนัฟซินนะมนุษย์เป็นวันที่ทุกๆชีวิตเขาจะตาจิดูแปลว่าอะไรเขาจะพบเขาจะเจอมนุษย์ทุกคนนะครับเขาจะได้พบเจอมาอามิลัตสิ่งที่เขาได้ประกอบมันไว้สิ่งที่เขาได้กระทำมันเอาไว้มินค็อยรินมุฮดารอไม่ว่าจะเป็นความดีเนี่ยมันก็จะถูกนำมาอยู่ตรงหน้าวะมาอามิลัตมินซูอินและสิ่งต่างๆที่เป็นความชั่วที่มนุษย์คนหนึ่งได้ประกอบมันไว้ได้ปฏิบัติมันไว้นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงตะวัดดุลาอันนะบัยนะฮาวะบัยนะฮูหากแม้นว่าระหว่างคนคนนั้นนะครับกับความชั่วนั้นจะมีระยะทางห่างไกลกันขนาดไหนก็ตามเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงครับ นะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอามาดัมบะอีดะมันจะมีระยะห่างกันขนาดไหนก็ตามคนชั่วที่เคยทำชั่วเอาไว้เนี่ยระหว่างเขากับความผิดที่เขาทำเนี่ยมันจะทิ้งช่วงห่างกันขนาดใดก็ตามอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเอาไว้วะยุฮัซซิรุกุมุลลอฮุนัฟซะฮูวัลลอฮุรออูฟุมบิลอิบาดะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะนำมาให้เห็นแล้วก็อัลลอฮ์นั้นเป็นผู้ทรงกรุณาเป็นผู้ทรงปราณีต่อบรรดาทุกๆชีวิตต่อบรรดาปวงเบาของพระองค์วัลลอฮุรออูฟุมบิลอิบาด นะครับดังนั้นตรงนี้เนี่ยสำคัญมากพี่น้องครับสำคัญยังไงล่ะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังคงประวิงเวลาเอาไว้ในขณะที่พวกเราทุกๆคนยังมีชีวิตอยู่ในดุนยาเนี่ยนะครับเรายังมีลมหายใจใช่ไหมพี่น้องเรายังมีเวลาที่เหลืออยู่ตราบใดที่ดวงอาทิตย์ยังไม่ขึ้นทางทิศตะวันตกตราบใดที่วิญญาณของเรายังไม่ผ่านพ้นลูกกระเดือกแสดงว่าพี่น้องยังมีโอกาสในการที่จะเป็นบ่าวที่รู้คุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีโอกาสในการที่จะกลับเนื้อกลับตัวของท่านพี่น้องนี่แหละครับจากคนบูเรบูเรสักคนหนึ่งให้กลับกลายเป็นคนดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนที่ดีอยู่แล้วคนที่ประเสริฐอยู่แล้วก็จะเพิ่มพูนอีหม่านการศรัทธาแล้วก็เพิ่มพูนสิ่งต่างๆที่เป็นการงานที่ดีของเขาจวบจนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิตเขา ดังนั้นพี่น้องครับทุกสิ่งที่พี่น้องกระทำทุกสิ่งที่พี่น้องได้ปฏิบัติมันไว้ประกอบมันเอาไว้ขวนขวายมันเอาไว้ในอดีตทั้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างมันจะถูกนำกลับมานะครับโดยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้มันกลับมาแล้วก็ให้พวกเราเนี่ยได้เห็นเป็นประจักษ์ด้วยกับสายตาของพวกเราเองวันนั้นใครล่ะครับที่จะปฏิเสธใครล่ะครับที่จะไม่ยอมรับเพราะอะไรล่ะสิ่งที่ท่านเห็นนั้นมันก็คือตัวของท่านที่เคยทำเอาไว้ในอดีตกาลอัลลอฮ์พี่น้องครับมองแล้วมันก็เป็นเรื่องที่น่าอับอายนะครับมองแล้วมันก็เป็นเรื่องที่น่าขายหน้าแต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์จะทรงปกปิดมันเอาไว้นะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงปกปิดมันเอาไว้เพราะพระองค์รู้ดีว่าบ่าวของพระองค์เนี่ยขี้อายตอนทำชั่วเนี่ยอายเวลาที่จะถูกนำเสนอเรื่องราวที่ไม่ดีรู้สึกอายแต่เราจะคิดบ้างหรือไม่ว่าก่อนที่เราจะประพฤติสิ่งที่ไม่ดีก่อนที่เราจะทำสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยเราเคยคิดไหมว่าไอ้สิ่งที่เราจะทำเนี่ยเราจะต้องไปพบเจอกับมันในวันหนึ่งข้างหน้าเหมือนกับอายะห์อัลกุรอานโองการนี้แหละครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้เนี่ยอาลิมัตนัฟซุมมาอัฮดอรัตและมนุษย์ทุกๆคนเขาจะได้เห็นจะได้รู้จะได้ทราบนะสิ่งที่เขาได้เคยกระทำเอาไว้มันจะถูกนำมาให้กับเขาได้เห็นเหมือนกับอายะห์อัลกุรอานในซูเราะห์อาลอิมรอนเยามาตาจิดุกุลลุนัฟซิมมาอามิลัตมินค็อยริลมุอฎอรอนะความดีที่เราได้กระทำมันก็จะมาประจักษ์ต่อหน้าเรานะครับและไอ้สิ่งที่เป็นความชั่วที่เราได้กระทำเอาไว้นั้นนะชีวิตนั้นนะครับ ที่ได้ชอบปฏิบัติหรือชอบกระทำมันเอาไว้เนี่ยมันหากว่ามันจะมีระยะห่างกับตัวเราเราจะทิ้งมันไปแล้วหรือจะเว้นช่วงมันไปห่างขนาดไหนก็ตามเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยก็จะทรงนำมาประจักษ์กับสายตาของเราได้อย่างง่ายดายนะครับดังนั้นนี่คือความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่มีให้กับบ่าว ดังนั้นพี่น้องครับอย่าคิดว่าสิ่งที่เราทำอย่าคิดว่าสิ่งที่เราปฏิบัตินั้นมันจะเป็นสิ่งที่ทำแล้วมันก็ผ่านไปทำแล้วก็แล้วไปไม่ใช่นะครับเพราะอายะห์อัลกุรอานโองการเนี่ยเป็นโองการที่ชี้ชัดให้พวกเราได้มีความตระหนักรู้ในการที่จะประพฤติในการที่จะทำสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพราะทุกๆหรือผลของการกระทำเนี่ยมัน ผลงานต่างๆมันก็มาจากการกระทำของเรานั่นแหละครับดังนั้นพี่น้องผู้ศรัทธาที่เคารพรักทุกท่านนี่คือสิ่งหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ได้ทรงกล่าวเอาไว้นะครับใน โองการที่14ของซูเราะห์อัตตักวีรนะครับแล้วพอต่อมาพอมาถึงโองการที่15เนี่ยพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้กล่าวได้พูดถึงเรื่องราวนะครับซึ่งเป็นประเด็นใหม่นะครับเป็นประเด็นใหม่ตรงไหนล่ะพี่น้องไปดูอายะห์อัลกุรอานโองการที่15ของซูเราะห์อัตตักวีรฟะลาอุกซิมุบิลคุนนัสนะครับฟะลานะครับตรงนี้ฟาฟาอัลฟาอูฟาฟาอาฟาตรงนี้นะครับเป็นฟาอิสติอานาฟียะห์นะครับซึ่งเป็นฮารฟุนัฟฮารฟุนัฟยินนะครับเป็นคำที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเริ่มต้นประโยคนี้นะครับในโองการที่15นี่ฟะลาอุกซิมุนะ แปลว่าอะไรพี่น้องครับฟะลาอุกซิมุอุกซิมอุกซิมุตรงนี้เป็นฟิอมุดอริอุนนะครับเป็นคำกริยาที่เป็นปัจจุบันแปลว่าอะไรพี่น้องครับแปลว่านะสาบานขอสาบานนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสาบานบิลคุนนัสบินคุนนัสบาอีบีนะครับเป็นฮัรเป็นญาตวะมัจรูดนะครับเป็นฮัรฟูจัรรินนะครับแล้วก็อัลคุนนัซีก็เป็นอิสมุนมัจรูรุนตรงนี้นะครับแปลว่าอะไรอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ฟะลาอุกซิมุบิลคุนนัสอัลลอฮฺบอกว่าพระองค์ทรงสาบานต่อดวงดาวบิลคุนนัสที่มันถูกซ่อนเร้นในตอนกลางวันดวงดาวพี่น้องครับเราจะมองไม่เห็นในตอนกลางวันอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้ในโองการนี้พี่น้องไปดูคำอธิบายที่บรรดานักวิชาการนะครับได้กล่าวเอาไว้นะ บอกว่ายังไงพี่น้องครับ นะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้นะครับฟะลาอุกซิมุบิลคุนนัสอัลจาวาริลกุนนัสนะวัลไลลิอิซาอัสอัสนะครับโองการที่16โองการที่17วัสซุบฮุอิซาตะนัฟฟัสนะ วัสซุบฮุอิซาตะนัฟฟัสโองการที่18แล้วก็โองการที่19ครับอินนะฮูละกอลุรอซูลินกะรีม <coughs> ซีกูวะตินอินดะซิลอารชิมะกีนโองการที่20นะครับโองการที่19โองการที่20นะพี่น้องดูนะครับนักวิชาการอธิบายกลุ่มโองการนี้เอาไว้ด้วยกันมุตออินซัม มะอามีนโองการที่21วะมาซอฮิบุกุม บิมัจญูนโองการที่21โองการที่22วะละกอดรออาฮุบิลอุฟุกิลมุบีนโองการที่23นะครับวะมาฮุวะอะลัลฆอยบิบิดอนีนโองการที่24นะวะมาฮุวะบิกอลิชัยฏอนิรรจีมโองการที่25ฟะไอนะตัซฮะบูน โองการที่26นะครับอันนี้พี่น้องครับนักวิชาการ <coughs> อธิบายนะครับไปจนกระทั่งถึงโองการที่29อินฮุวะอิลลาซิกรุลลิลอาลามีน โองการที่27ลิมันชา อะมินกุมอัยยัสตะกีมโองการที่28นะครับวะมาตะชา อูนะอิลลาอัยยะชาอัลลอฮ์ ร็อบบุลอาลามีนโองการที่29นี่คือกลุ่มโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อธิบายนะครับได้กล่าวเอาไว้โดยพร้อมกันนะครับติดกันเลยดังนั้นพี่น้องครับแต่ละโองการแต่ละโองการนั้นมีความหมายที่นะเป็นอย่างไรพี่น้องเราไปดูกันนะครับเรา เริ่มจากอายะฮ์กุรอานโองการที่15นะครับฟาลาอุกซิมุบิลคุนนัสนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าข้าสาบานกับดวงดาวที่มันซ่อนตัวอัลคุนนัสแปลว่าดวงดาวที่มันซ่อนตัวอยู่ในตอนกลางวันนะครับตรงนี้เองนะพี่น้องครับนักวิชาการอธิบายเอาไว้ นะบอกว่ายังไงพี่น้องครับฟะลาอุกซิมุบิลคุนนัสอัลจาวาริลกุนนัส วัลไลลิอิซาอัสอัสวัสซุบฮิอิซาตะนัฟฟัสนะครับนะทั้ง4โองการนี้เป็นโองการที่พูดถึงเรื่องของเวลานะครับอัลจาวาริลกุนนัสอัลจาวาร์จาวารุนอัลกุนนัซีนะครับอัลจาวารีแปลว่า นะครับการโคจร นะครับการโคจรนะครับที่อะไร กุนนัสที่มันถูกซ่อนเร้นหรือว่าถูกโคจรที่อยู่ในที่มืดหรือว่าอยู่ในที่ลับนั่นเองนะครับวัลไลลิอิซาอัสอัสวัลไลลีก็คือในช่วงยามราตรีหรือว่าในช่วงของกลางคืนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากระทำการสาบานนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากระทำการสาบานเพราะในโองการนี้มีวาวุลอาติฟะห์วาวุลอาติฟะห์ก็คือวาวอาวาที่ถูกเชื่อมมาจากประโยคก่อนหน้าบอกว่ายังไงวัลไลลีนะ ข้าสาบานกับอิซาอัสอัส ตอนกลางคืนเมื่อมันอะไรเมื่อมันอัสแปลว่าเหือดหายหรือว่ามาลายไปนะครับอันนี้เองอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวถึงช่วงเวลาเหมือนกันและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้อีกวัสซุบฮิอิซาตะนัฟฟัสอันนี้ก็เป็นช่วงเวลาเหมือนกันนะครับก็เป็นการเชื่อมจากโองการก่อนหน้านี้ในโองการที่17วัสซุบฮูอัสซุบฮูพี่น้องเข้าใจเลยคำคำนี้เราได้ยินได้ฟังกันอยู่เสมอและก็ในช่วงเวลาเช้าตรู่ซุบฮีเนี่ยครับที่เรารู้จักเนี่ยวัสซุบฮูอิซาตะนัฟฟัสเมื่อเวลาเนี่ยและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการสาบานกับช่วงเวลาเช้าตรู่เมื่อมันอะไรตะนัฟฟัสเมื่อมันเปล่งออกมาทอแสงออกมานะครับทั้งโองการที่15 16 17 18เนี่ยเป็นโองการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของเวลา นะครับช่วงเวลาต่างๆนะครับเป็นเรื่องราวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของเวลานะครับ นะแล้วก็นะครับนักวิชาการก็ได้อธิบายเอาไว้ว่านี่คือการสาบานของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากับสิ่งที่เป็นความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ความยิ่งใหญ่อันที่หนึ่งก็คืออะไรนะครับท่านนักวิชาการนะครับหลายๆท่านด้วยกันนะครับ อิบนุอบีฮาเตมท่านอิบนุจารีดนะครับแล้วก็ท่านอัสซารีท่านอบีอิสฮากนะครับหลายท่านนักวิชาการมุฟัสซิรีนได้กล่าวเอาไว้แล้วก็อธิบายบอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สาบานกับสิ่งที่อะไรครับกอละฮิยัลนุจูมุ ตัคนิซุบินนะฮาริวะตัซฮารุบิลไลลีอัลลอฮฺสาบานด้วยกับดวงดาวที่มันถูกซ่อนเร้นที่มันหลบซ่อนตัวอยู่ในตอนกลางวันแล้วก็มันจะปรากฏตัวอย่างชัดเจนนะครับในยามราตรีหรือว่าในตอนกลางคืนนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เป็นความยิ่งใหญ่ประการหนึ่งนะที่เราทุกคนเนี่ยแล้วก็ไม่มีมนุษย์หน้าไหนที่จะทำได้พี่น้องเคยทราบไหมว่านบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามนั้นเคยท้ากษัตริย์นัมรูดนะครับในการที่จะ ท้าทายกษัตริย์นัมรูดให้ นำดวงดาวนำดวงอาทิตย์มานะครับแต่สุดท้ายกษัตริย์นัมรูดนั้นก็นิ่งไปเลยนะครับเขาเรียกว่าอึ้งไปเลยเพราะอะไรตอนที่นบีอิบรอฮีมอะลัยฮิสสลามพูดว่าพระเจ้าของข้าพระองค์นั้นเป็นผู้ที่ทรงให้เป็นให้ตายอะฮยาวะอุมีตอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรงให้เป็นให้ตายนะครับกษัตริย์นัมรูดบอกอัลลอฮ์จะไปยากตรงไหนล่ะก็เอาคนมาสิเดี๋ยวฉันจะปล่อยนักโทษประหารชีวิตให้เป็นไทยให้มีชีวิตอยู่ต่อและจะเอานักโทษที่มันมีโทษประหารชีวิตตัดสินตัดคอมันตอนนี้เลยนะก็นี่คือการให้เป็นให้ตายนบีอิบรอฮีมบอกนี่มันน้อยไปพระเจ้าของข้าพระองค์เนี่ยสามารถที่จะนำดวงอาทิตย์มาได้ขึ้นทางทิศตะวันออกเนี่ยและพระองค์ล่ะกษัตริย์นัมรูดน่ะพระองค์ล่ะสามารถที่จะนำดวงอาทิตย์ขึ้นมาทางทิศตะวันตกได้หรือเปล่า นะครับทำให้กษัตริย์นัมรูดเนี่ยอึ้งไปเลยเพราะนี่คือกิจการของอัลลอฮ์เพราะนี่คือการงานของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่จะทำให้บรรดาหมู่ดาวนั้นซ่อนตัวอยู่ในตอนกลางวันแล้วก็เผยกายออกมานะครับแสงสว่างระยิบระยับสวยงามอยู่บนนภาบนท้องฟ้าในยามราตรีดังนั้นนี่คือความยิ่งใหญ่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับได้กล่าวเอาไว้ถึงสิ่งต่างๆนะครับที่พระองค์จะทรงทำให้มันเกิดขึ้น ในทุกๆเวลานะครับที่พระองค์ทรงประสงค์ดังนั้นนี่คือความยิ่งใหญ่ความสามารถของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เหนือเขาเรียกว่าไร้เทียมทานนะครับเหนือสรรพสิ่งทั้งหมดบนโลกใบนี้ดังนั้นพี่น้องครับ นี่คือสิ่งหนึ่งที่นักวิชาการก็ได้อธิบายเอาไว้นะครับแล้วก็ผมก็ได้หยิบยกบางส่วนบางตอนเพื่อที่จะได้พูดคุยกับท่านพี่น้องนะครับให้ได้เข้าใจในประเด็นต่างๆนะครับเรื่องของดวงดาวเรื่องของอะไรครับกลางวันเรื่องของกลางคืนเรื่องของยามเช้าตรู่ที่มันทอแสงขึ้นมาเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นการบริหารนะครับว่าเรียกว่าเป็นอัรรูบูบิยะห์เป็นการบริหารจัดการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงเลยนะครับซึ่งก็มีความหมายนะครับซึ่งนักวิชาการท่านอื่นก็ได้อธิบายเอาไว้แต่ว่าผมเลือกแล้วก็หยิบยกนะครับในประเด็นนี้นะครับมาให้กับพี่น้องแต่เพียงเท่านี้เพราะว่าเดี๋ยวพี่น้องนะครับรับทราบสิ่งต่างๆที่เป็นนะครับการอธิบายที่แตกต่างกันไปพี่น้องอาจจะงงได้นะครับดังนั้นพี่น้องครับนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราได้รับกันนะครับในโองการที่15 16 17 18และ นะครับโองการต่อไปที่เราจะได้เรียนต่อเนี่ยพี่น้องก็อย่าลืมนะครับเพราะว่าประเด็นจะเปลี่ยนนิดหนึ่งนะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหลังจากที่พระองค์ได้ทรงสาบานกับเวลากับช่วงเวลาต่างๆกับดวงดาวที่พระองค์ทรงสร้างกับยามเช้านะครับแล้วก็ยามกลางคืนดังนั้นเหตุการณ์ต่อไปที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะพูดเนี่ยนะครับก็คือสิ่งที่พระองค์จะทรงเทิดเกียรติกับบุคคลคนหนึ่งนะครับอินชาอัลลอฮ์พี่น้องติดตามนะครับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบแล้วก็พูดคุยกันใหม่กับรายการตัฟซีรุลกุรอานในครั้งต่อไปครับวันนี้จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับวัลลอฮุวะลียุตเตาฟีกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์ มุนซิร มันติเมาะ ผลิตรายการโดยสถานีเสียงสันติ คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สถานีความรู้ ข่าวสาร บริการสาธารณะ รับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์